ปาล์ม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 ไปดูข้างนอกดิไปดูข้างนอกดิแม่งมีเรื่องกันเนี่ยเร็ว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 เลยเร็วเร็วเลย
อะไรอ่ะใครทำอ่ะ
มึงก็ดูดิพี่มึงขับรถ
ไปโดนอะไรอ่ะพี่ตีมึงก็ขอโทษเขาจะจบเร็วๆตี
ขอโทษดิแค่นั้นเอาขอโทษไหม
กูผิดไหมกูแค่เอาไปขับแต่กระจกน้องไม่เห็น
ไม่เขาไม่ให้มึงขับอยู่แล้ว
แต่กูอยากขับ
มาเลยมาดิมาเลยมา
มาดิมาดิก็มาดิ
มาดิ
ก็มาดิเฮ้ย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมหลายๆ คนเจอปัญหาบอกว่าพี่ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยทำตามพี่เสือนะฮะเข้ามาที่ช่องพี่เสือมาแล้วนะครับผมแล้วกดปุ่มติดตามครับแล้วก็ไปที่กระดิ่งนะฮะเลือกข้างบนสุดครับตรงนี้เลยนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีแจกของจะได้ทันคนอื่นเขานะครับอย่าลืมทำตามพี่เสือด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมทุกคน
สวัสดี
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
ช่องตีครับ
เจม NT นะครับผมถ่ายคลิปให้ผมอยู่นะครับตอนนี้ครับเราอยู่ปาจีนนะครับบ้านในป่านะครับวันนี้ครับทุกคนอยู่ในรายการเสือชอบแกล้งครับผม โอ้รายการนี้มัน number one นะครับไปที่ไหนก็เป็นราชาครับโอเควันนี้แผนการผมนะครับคือผมเนี่ยจะแกล้งนะครับมีเรื่องกับน้องกับตีแต่ว่าเจมเนี่ยต้องแบบแอบถ่ายให้เนียนที่สุดนะ คือต้องใช้แอบถ่ายตั้งกล้องไม่ได้ทุกคนเพราะว่ามัน
เออ แล้วตอนนี้ไอ้ปาล์มอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ไหน
ผมก็ไม่รู้มันอยู่ไหนอยู่ในห้องเหรอ
ใช่อยู่ในห้อง
โอเคน่าอยู่ที่ห้องแหละแต่ถ้าเดี๋ยวถ้ามันมาเจอตอนเปิดคลิปก็เนียนนู่นนี่นั่น ซึ่งวันนี้ผมเอาเบนซ์ผมมาใช่ไหมครับลูกรักลูกรักแต่ว่ามีแผลแล้วนี่ผมให้ดูเลยไม่มีใครรู้นี่ครับทุกคน เห็นปะแผลคือโดนชนมานะครับนี่ตรงนี้คือหลุดเลยติ๊กเกอร์คือนี่แหละผมจะเอาเรื่องเนี้ยมาแก้จริงๆอ่ะมันเกิดตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับทุกคนคือผมนี่แหละเป็นคนขับแล้วมีคนแบบมาชนผมอยู่ๆมาชนผมเขาผิดแหละเขารับผิดชอบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปซ่อมผมก็เลยจะแกล้งลองใจปาล์มว่าเนี่ยถ้าพี่ชายปาล์มเนี่ยเอารถไปชนผมอ่ะแล้วเราแกล้ง
ไอ้นี่ไอ้ปาล์มก็ยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็น
อ๋อ
โอเคทุกคนเราก็จะแกล้งมันเรื่องนี้แหละไม่อยากอธิบายเยอะให้ดูดีกว่าดูไปเรื่อยๆอย่าไปกดข้ามใครกดข้ามให้ตีต่อย
ได้
<laughs> ยอกโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ต้องให้ใครไปตามมันวะตามไปปาล์มอะ
ให้เจมไหมเอ้ยไอ้เจมต้องถ่ายดิ
ต้อง ก็ถ่ายวิ่งไปตามไง
ไม่ผมก็แอบถ่ายเดินแบบเข้าไปเดินแบบแอบถ่ายปุ๊บแล้วก็แบบเอ้ยพัมพัมพัมมีเรื่องมีเรื่องก็เลยให้มันออกมาไง
ได้
เออแขวนไว้มันก็ไม่สงสัยหรอก
ลองดูไหมล่ะ เออ
โอเค
ยังไงก็ได้
บอกว่ามีเรื่องพี่ตีเอารถเบนซ์พี่เสือไปชนพี่เสือแม่ง
อ่า
เอาแบบพูดแบบตกใจเลยนะเอาแบบตกใจเลยอะ
โวยวาย ตกใจเลยแต่ว่าเราไม่ต่อยกันจริงนะทุกคนไม่ต้องห่วง
แต่แม่งด่าผมแน่เลยไอ้ปาล์ม มันชอบด่าผมคือเบื่อ <laughs> อืม
เมื่อไหร่เราก็แบบแกล้งจะใส่ได้แบบผักพอไม่ต้องแบบใส่กันจริงนะทุกคนเพราะว่าทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับคือคลิปเนี้ยเราแสดงเราไม่ได้มีปัญหากันจริงนะครับ
ใช่
ไม่เขาไม่ได้เรียกแสดงเขาเรียกว่าจัดฉาก
ใช่ เอาเจ็ดถาก็ได้ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะเตรียมนะ acting นะพวกเรา
โอเคเลย
acting
โอเคจัดไป
15 minutes later.
โอเคครับทุกคนคือตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องนะผมก็เรียกเลย ปาล์ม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 ไปดูข้างนอกดิไปดูข้างนอกดิแม่งมีเรื่องกันเนี่ยเร็ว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 เลยเร็วเร็วเลยเออ
เรื่องอะไร
ไปดูข้างนอกไปดูข้างนอก
ใครอ่ะ
ไปแล้ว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 
อะไรตั้งใจพี่
พี่ก็บอกแล้วให้ขับดี
ๆอุ้ยผมจะไปรู้ไหมเอาจริง
เอาอะไรอ่ะใครทำอ่ะ
มึงก็ดูดิพี่มึงขับรถ
ไปโดนอะไรอ่ะพี่ตี
คูจะดิ
แล้วมึงเอารถเขาไปขับทำไม
กูอยากลองขับดูเฉย
ๆมึงบอกแล้วไม่เคยฟังโอ้
มันก็เป็นแค่หน่อยเดียวพี่เปลี่ยนใหม่ก็ได้
มันเดียวอะไรรู้ไหมเท่าไหร่เนี่ยถ้าเปลี่ยนทั้งแถบอ่ะ
พี่เดี๋ยวก็เปลี่ยนให้ก็ได้
เปลี่ยนใหม่ก็ได้หรอ
ก็บอก
ไม่แต่มึงเอารถเขาไปขับทำไม
กูอยากลองขับอยากลองขับเฉย
ดูดิ บอกแล้วว่าอย่าเอาไปขับ มันไม่เหมือนกันมันระบบอ่ะคนละแบบ
ใจเย็นอย่างนี้ เดี๋ยว
มันก็เปลี่ยนใหม่ได้เปลี่ยนใหม่ก็ได้
มันง่ายเกินเปลี่ยนใหม่แล้วเหมือนเดิมเอาสีเดิมสีใหม่อ่ะ
เนี่ยมันก็เป็นแค่หน่อยเดียวเนี่ยมันยังไม่เข้าสีข้างในเลยเห็นไหมพี่เห็นปะเนี่ย
ไม่เข้าอะไรดูเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวอย่างลึก
ใจเย็นๆทำได้ทำไหนได้เดี๋ยวปาล์มก็ทำใหม่ได้ไหมเนี่ยแค่ไม่กี่
ไม่คือประเด็นคือมึงเอาไปเขาไปขับ
กูอยากขับ กูอยากลองขับ
ดูดิพูดมาหมาดูดิ
แล้วพี่ให้ไหมขับเหรอ
ไม่ได้ให้ขับอ้าวก็วางกุญแจไว้ก็บอกแล้วมันขอแล้วแต่ว่าไม่ได้ให้ขับว่ามันไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
แค่อยากลองขับดูผิดไหม
ไม่เขาไม่ให้ขับมึงก็ไม่ให้ขับ
ดูแค่
กูขับ
ไปดิไปเอาไปซ่อมอย่างนี้ดิไปคิดว่าเท่าไหร่เอามันซ่อมได้ไหมวันนี้
พี่มันก็ต้องใช้เวลาแล้วซ่อมอ่ะเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็รับผิดชอบได้
โคตรเลยมันเกินไปอ่ะ
เอาสีน้ำมาทาไว้ก่อนก็ได้
พูดง่ายแล้วดูพูดดิ
ไอ้ตีมันก็จะ
ไม่เป็นคนอื่นเข้าแล้วเนี่ยกูวิ่งเข้าแล้ว
ไม่มึงก็ไปทำให้เขาใหม่
ก็เป็นมันก็ไม่ได้บุบอะไรนะนี่
ผมดูดิโดนตั้งแต่ปามึงดูดิเข้า
ไม่มึงก็ไปทำให้เขาใหม่
เนี่ยโดนหมดเนี่ย
อุ้ยโดนเยอะเลยอ่ะ
แล้วรถเป็นป้ายแดงอ่ะ
เดี๋ยวก็ซ่อมใหม่อะไรดิ
ซ่อมใหม่อะไรคิดว่าเท่าไหร่มันก็หมดเยอะเนี่ย
เดี๋ยวกูซื้อใหม่ก็ได้เลยแค่นี้เอง
อุ้ยเฮ้ย
ใจเย็นพี่ขอโทษพี่
อะไรอ่ะใจเย็น
แล้วมึงดูพูดดิ
ใจเย็น
ตีมึงอย่าไปกวนตีนมากดิ
ไม่มึงก็ไปซ่อมให้เขายิ้มจะจบ
มันกูผิดเหรอเอาแค่ไปขับแล้วมันก็
เราดูพูดดิไม่เรื่องเงินพี่ไม่สนใจหรอกเรื่องเงินน่ะแต่ว่าสีต้องทำใหม่ไงสีเดิมสีใหม่อ่ะ
พี่ก็ทำเองดิรถพี่อ่ะ
ไอ้เหี้ยอย่าพูดอย่างนั้น
ตีเหี้ยเดี๋ยวก็โดนกระทืบตายหรอกโอ้ยกวนตีนเขา
ไม่ได้กวนตีนก็มันมองไม่เห็นจริงๆมามึงฟังกูบ้าง
ไม่เลยฟังกู
ไม่มันขับไม่ได้มึงเอาไปขับไง
กระจกมันน้อยมันมองไม่เห็นจริงๆ
มึงไม่สมควร
ก็บอกเลยว่าขับไม่เป็นไม่ต้องไปขับ
ผมขับเป็นพี่ผมขับ
เป็นยังไงขับไปแล้วชนเนี่ยนะ
ก็มันแค่มันพลาดเฉยๆแค่หน่อยเดียวเอง
ไม่บอก
กูใจเย็นอยู่แต่ว่ากูขับแค่ขับเฉยๆแต่มันมองไม่เห็นจริงๆ
ไม่มึงไม่สมควรไปขับอยู่แล้วเพราะเขาไม่ให้
แล้วจะยังไงตอนนี้ค่ำแล้วเนี่ยจะเอายังไงจะไปซ่อมยังไงได้มันก็ไม่เหมือนเดิมอะคดของเสียแล้ว
ไม่พี่ก็
พรุ่งนี้ก็มีเวลา
พี่ก็ไปถามว่ามันราคาเท่าไหร่ก็บอกมาเดี๋ยวมันก็คืน
คือไม่เอา
ไม่พูดงั้นน่ะ
เฮ้ยเสือ
ทั้งรักทั้งห่วงฉันห่วงเธอมา รู้ไหม
นี่
ไม่เอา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 
จะจับดิไอ้ พี่นี่
เห็น
แม่งพูดเกินไปแล้วดูพูดดิ
เอาแล้วพี่มาเผาผมทำไม
พออย่าเลิกกวนตีนเขาเลิกกวนตีน
ก็มันมองไม่เห็นจริงๆพี่ลองไปขับดูอะ ไม่ครับว่า
ไปเอาซ่อมเลยไปโทรเลยไปหาคนมาซ่อม
ไม่พี่มันมืดแล้วเดี๋ยวค่อยซ้อม
พี่ก็โทรดิ ผมไม่มีเบอร์อะ
เอาเลยอูปาจีนอ่ะอูปาจีนอ่ะเอาเลย
อูไหนอะ
ไม่มีเวลาแล้วพี่เวลาเนี้ยเขานอนหลับ
แล้วดูพูดดีให้มันขอโทษดิให้มันขอโทษดิเอา
เออขอโทษพี่เขาแล้วก็ซ่อมให้เขา
ไม่ ไม่อะ
เอาดูดิ
ไม่อะ
เอาพี่เฮ้ยพี่จะอยากเข้ามานะพี่จะอยากเข้ามานะ มึงก็ขอโทษเขาได้จบเร็วๆตี
ขอโทษดิแค่นั้นเอาขอโทษไหม
กูผิดไหมกูแค่เอาไปขับแต่กระจกมันมองไม่เห็น
ไม่เขาไม่ให้มึงขับอยู่แล้ว
แต่กูอยากขับ
ไม่ไหวแล้วพูดจาไม่
เฮ้ย
เฮ้ยยา
ไม่เอาพี่ไม่เอาแค่อยากขับเอง
ดีขอโทษพี่เขาจะได้จบจบ
ขอโทษดิขอโทษ
ไม่ขอโทษ
จะได้จบ
ไม่ขอโทษอ่ะไม่ขอโทษอ่ะ
ใจเย็น
จะได้จบจบ
กูไม่ผิดอ่ะ
ขอโทษเลยมึงขอโทษเลยตี
ไม่อะไม่ผมไม่ผิดจริงๆมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิเฮ้ยเฮ้ย
มาเลยมาตีมาเลยมา มาดิ เฮ้ย
พี่เสือ
น้องชาย
อะไรอ่ะ
น้องชาย
นั่งพี่ชายอ๋อโอ้คิดถึงตั้ง
อะไรเนี่ย
โอ้
นาน
เฮ้ยกล้อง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  เจมมาดิเจม
โอ้คิดถึงเลยอ่ะ โง่
โง่ หยอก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 
อะไรเฮ้ย
อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ย
เออเล่นอะไรกัน
อาการค้างอาการค้าง
อาการค้างอยู่
อาการค้างจากคลิปเมื่อวานนะครับ
อะไร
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 เสือชอบแกล้งไง
แกล้งอะไรโอ้
โอ้เห็นกล้องก็น่าจะรู้แล้วมั้งโอเคทุกคนวันนี้ผมกับน้องชายนะครับก็แล้วก็ตากล้องนะครับก็หลอกควายสบายดีจัง
โอ้แล้วแต่
หยอกหยอกหยอกเอาคลิปแกล้งไงโอ้โหไม่ได้มานานก็
แค่แกล้งหน่อยเดียวเอง
ใช่คิดถึงไง
แต่กูไม่จ่ายจบไหม
คิดถึง
แล้วจะมันเป็นรอยอะไร
ก็เรื่องของมันดิ
เออ
รถใครล่ะ
รถใครไม่จ่าย
อะไร
ไม่เดี๋ยวปั๊มยังไม่รู้เรื่องนะครับน้องๆยังไม่รู้เรื่องคือรถน่ะมันโดนตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
อ๋อ
คือแบบผมขับรถกลับกรุงเทพปีใหม่แล้วก็อยู่ๆเขาเลี้ยวมาชนเลย
อืม
ใช่เลี้ยวมาชนเขาป้ายแดงเหมือนกันเขาขับรถไม่แข็งไม่มีใบขับขี่แล้วก็เพิ่งแบบหัดขับโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็เป็นพอหอมปากหอมคอนะครับก็
อ่า โอ้แล้วแต่
ตาม
โอ
หยอกเล่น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 
้น่าเบื่อน่าเบื่ออ่ะ
อันนี้คนนี้งอนอีก
หยอกเล่น จะมังกรอะไรมันหยอกเล่นแต่รถมันพังจริงไง
อะไร อ่ะ เออมันพังจริง
เอางี้ ถามก่อนเมื่อกี้รู้สึกยังไง
ก็มันพังจริงอะผมคิดว่ามันขับไปชน
แต่มันคือมันพังจริง
เพราะไอ้ตีมันขับไม่แข็งไงเพราะผมยังพยายามสอนมันอยู่ เอานี่ผมจริงๆนะเนี่ย
ไม่ใช่ที่มันมีโอกาสพลาดได้คือเบนซ์น่ะ ทุกอย่างมันกลับกับรถญี่ปุ่นหมดเลยโอเคทุกคนก็คลิปนี้นะครับมันมืดแล้วตอนนี้นะครับพอเรา
ใช่มืดละ
เล่นกันนานเมื่อกี้เกือบ2 ชั่วโมงที่นี่
เราจะบอกว่าผมเหยียบหนามด้วยไม่ได้ใส่รองเท้า
โอ้ยตีทำไมเต้นเลย
ตีนี่ ไม่ได้ใส่รองเท้า
โอเคทุกคนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกดคอมเมนต์นะครับอยากให้พี่เสือแกล้งอะไรต่อไปนะครับแล้วก็ฝากความคิดถึงไปถึงน้องชายด้วยนะครับที่ยังไม่ได้มานะครับก็เดี๋ยวพาปาไปเยี่ยม
ครับผม
หยก
ไปครับไปนี
แต่บอก ฝากบอก
่
น้องหยกหน่อยว่าเรื่องงอมเรื่องงอม
เลิกงานได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวไปหา
เรื่องงอมนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่บอกว่าทำไมพี่เสือพี่ปาล์มพี่หยกไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยคือแบบต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองปาล์มก็ต้องดูแลญาติที่นี่หยกก็ต้องเยิ้มที่นู่น
ใช่ครับ ใช่พี่ไม่ใช่คือคนเราอ่ะมันมีแบบพวกภาระหน้าที่อะไรที่ต่างกันอย่างเงี้ย
แล้วก็เอานี้สุดท้ายแล้วไปซื้อเสื้อกางเกงน้องผมได้เลย
ใช่
ไม่
ฝากเลยฝากร้านเลย
ผมยืนเฉยๆสามารถไปซื้อได้ที่NONTAWAT
ฝาก เลยฝากเลยฝากเลย
N.T ครับ
ครับเพจก็ได้
IG ก็ได้เพจก็ได้เฟซก็ได้ครับ
โอเคแล้วก็ตีกำลังขายเสื้อ
ใช่เสื้อเพื่อแบบ
เขาเรียกเสื้อวง
อะไรก็ ช่วงอะไรการ์ตูนอ่ะ
เสื้อวง
เสื้อประมง
สวยๆประมง
ตัวเท่าไหร่20 บาท
ใช่
ที่ไหน
ในเฟซผม
ในเฟซส่วนตัวเลยชานนท์นะครับผมชานนท์นะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามช่อง
ใช่
เจ้าNONTAWAT N.T ครับฝากด้วยครับ
แล้วก็ช่อง
ตีครับฝากกันด้วยนะครับ
อะไร
ผมไม่มีช่อง
ไอ 123นะครับ แล้วก็ช่องเฟิร์สนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับพี่เสือมาแล้วนะครับ
วันเอที
แล้วก็ฝากรอติดตามเพลงด้วยนะครับ
เพลงพวกเราใช่ไหม
เพลงของก้องห้วยไร่เพลงก้อง
ทำไหม
เขาเพิ่งลงมา
ร้องไงร้องไง
ไม่รู้ผมจำไม่ได้
ร้องไงร้องไง
บ่มีหยัง
ไม่
โอเคไปแล้วทุกคน